โคราชภัยแล้งมาเร็วนะคะ ลำน้ำจักราชสนามแข่งขันเรือยาว น้ำลดฮวบค่ะ เห็นสันดอนดินทรายโผล่ เสี่ยงว่าจะขาดน้ำใช้ในช่วงหน้าแล้งนี้แล้วค่ะ สถานการณ์น้ำภายในเขื่อนพิมาย อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมานะคะ ปริมาณน้ำแห้งลงอย่างรวดเร็ว โดยก็มีปริมาณน้ำเก็บกักในเขื่อนเพียงแค่ หกแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน ลูกบาศก์เมตร จากความจุทั้งหมด สี่ ล้านลูกบาศก์เมตร หรือว่าคิดเป็น สิบเจ็ดจุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของความจุเท่านั้นค่ะ โดยทางเจ้าหน้าที่จัดสรรน้ำโครงการศูนย์ส่งน้ำและบำรุงรักษาทุ่งสำริดอำเภอพิมาย ได้ปิดบานระบายน้ำของเขื่อนทั้งหมด เพื่อกักเก็บน้ำเอาไว้ให้ประชาชนในเขตเทศบาลตำบลพิมาย และองค์การบริหารส่วนตำบลในเมือง ได้ใช้อุปโภคบริโภคในช่วงหน้าแล้ง ซึ่งถ้าหากเปรียบเทียบกับปีที่ผ่านมาในช่วงเดือนต้นเดือนเมษายนนะคะ ปริมาณน้ำภายในเขื่อนพิมายจะมีระดับน้ำเกินครึ่ง แต่ว่าช่วงฤดูฝนที่ผ่านมา ปริมาณน้ำฝนไหลเข้าเขื่อนน้อยมาก ทำให้ฝนต่ำกว่าเกณฑ์ปกติ และสภาพอากาศร้อนแล้ง ทำให้มีน้ำเก็บกักน้อย แล้วก็ปัจจุบันน้ำลดลงอย่างรวดเร็วนะคะ โดยปีนี้จึงเสี่ยงที่จะขาดแคลนน้ำใช้ในช่วงฤดูแล้ง รวมไปถึงที่บริเวณสนามแข่งเรือยาวลำน้ำจักราช ตำบลในเมืองอำเภอพิมายพบว่าระดับน้ำลดลงอย่างรวดเร็วเช่นกัน จนเริ่มเห็นสันดอนดินทรายโผล่ขึ้นมากลางลำน้ำ ทางอำเภอพิมายจึงขอความร่วมมือเกษตรกรในพื้นที่ งดปลูกข้าวนาปรัง แล้วก็ขอให้ประชาชนได้ใช้น้ำอย่างประหยัด ป้องกันการขาดแคลนน้ำใช้ในช่วงหน้าแล้งนี้ค่ะ